และตอนนี้เราก็สามารถเปิดกระสอบสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้คือของเสียที่เราคัดแยกออกมาแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ตัวนี้ขาดเป็นรูนะคะ รูเบลอเลยนะคะ ส่วนอื่นก็ยังดีอยู่แต่ว่ามีรูนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ขาดนะคะ ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าจะเห็นว่า มันเป็นขนขาวๆขึ้นเต็มตัวเลยนะคะ ตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ตัวนี้ก็ขาดเป็นรูนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ขนมันเกรียนไปหนึ่งแถบหายไปค่ะ เหมือนโดนเตารีดนาบ หรืออะไรอย่างนั้น น่าเสียดายเลย เพราะว่าส่วนอื่นยังดีอยู่เลยนะคะ แต่จะมีขนที่ ข้างไหล่ตรงนี้เกรียนไปเลยนะคะ ไม่สามารถจะขุดขึ้นมาใหม่ได้ ตัวนี้ก็ซิปไม่มี ที่รูดนะคะ ก็ไม่สามารถจะรูดได้ มีที่จับนะเวลารูดเราก็ต้องจับเป็นตัวติดแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็อีกแล้ว เป็นขนขาวๆที่ฉายเสื้อเต็มไปหมดนะคะ แบบนี้แขวนไปก็ไม่น่าจะขายได้นะคะถ้าเอาไปขาย นี่ก็เป็นขนขาวๆลักษณะนี้นะคะ ทั่วทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้ซิปเสียนะคะ ซิปมันหักแล้วรูดไม่ได้ ตัวนี้ชายเสื้อก็ขาดแล้วนะคะ ค่ะ จบเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของการเปิดกระสอบเสื้อผ้ามือสอง หนึ่งร้อยกิโลนะคะ ป้าเมย์อยากฝากถึงหลานส้มมารีนะคะ ป้าเป็นแฟนคลับของ หลานส้มมารีมาตลอดเลยนะคะ ดู YouTube เวลาหลานเปิดกระสอบ หรือว่ากล่องสุ่มต่างๆนะคะ ตอนนี้อยากจะถามหลานส้มมารีว่า ไหวไหมคะ กระสอบเสื้อผ้ามือสอง หนึ่งร้อยกิโล ลองดูไหมคะลูกถ้าไหวจัดมาเลยนะคะ ป้ารอดูอยู่นะคะ